นะครับ เนี่ยขัดละ ขัดแล้วครับ กัดแล้วครับโดนเลย ไม้แรกก็โดนเลยครับ กัดแล้วครับโดนอีกแล้ว กัดจริงไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้ กัดจริง โหตัวใหญ่ ตัวยังใหญ่พี่ละ เบรกไม่ออกเลย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆมาตกปลาแบสกันครับมีหมายใหม่จากพี่เขาแนะนำมาครับเมื่อวานแกมาตกเราก็ได้ปลาแบสไซส์ใหญ่เยอะเลยแล้วก็บอกว่ามีตัวขาดไปด้วยสี่ตัวนะครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆเลยวันนี้เราก็จะมา มาลองดูครับหมายใหม่เป็น ก็เป็นแม่น้ำครับเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆเฉอะแบบมันเป็นทรงยาวๆนะครับเหมือนแม่น้ำนะ มันเมื่อก่อนเป็นอ่างเก็บน้ำน้ำก็สอๆไปหรือเขาขุดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่เราก็ มาตกปลายๆมันแล้วเราก็จะใช้เวทคันแข็งๆนิดหนึ่งนะครับนี้ใช้คัน ก็ถือว่าไม่แข็งมากก็พอเล่นครับ เป็นคัน เวท เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ แปดสิบหก โอเคครับแล้วก็ใช้เป็นพวกเหยื่อเหยื่อยางนะครับเพราะว่ามีอุปสรรคค่อนข้างเยอะจะมีตอมีหญ้ามี อุปสรรค เยอะเลยนะครับเราก็เลยต้องใช้แบบเหยื่อที่มันไม่ติดนะ ครับเป็นหนอนเราก็ตีเข้าไปใน หญ้ารกๆนะครับที่มันมีตอมี อุปสรรคต่างๆปลามันชอบอยู่ในนั้นแหละ โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไป ลองตีดูกันเลยอาจจะต้องใส่ชุดกันน้ำนะครับเพราะว่าไปดูหมายมาเมื่อกี้มันเป็นแบบ มีเอ่อ ชื้นๆมันเปียกๆนิดๆนะครับถ้าเราใส่ รองเท้าบูทเนี่ยมันจะจะ ลุยไปได้ตีถึงปลามากกว่านะครับเดี๋ยว ลองดูโอเคครับผมไปลุยกันเลย นี่นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นคันเบส เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็ ใช้ลอก ลอดะนะครับ ส่วนสาย พี อี เบอร์ หนึ่งจุดห้า ครับแล้วก็สายช็อค ช็อค ยี่สิบห้า ปอนด์ครับฟูโรคาร์บอน ก็ ค่อนข้างจะโหดๆนิดนึงนะครับ ที่เกาหลีแค่นี้ก็ถือว่า เรียกว่าเป็น อุปกรณ์ชุดโหดแล้ว ไม่เหมือนบ้านเรานะครับบ้านเราปลามันใหญ่กว่านี้แต่สำหรับปลาแบสเนี่ย ช็อคยี่สิบห้า สามสิบนี่ก็สุดยอดแล้วครับ ถ้าเทียบกับปลาบ้านเรามันก็ยัง ถือว่าเป็นชุดเล็กอยู่ครับ เพราะบ้านเราปลามันใหญ่ ชะโดมันใหญ่เนาะ โอเคครับนี่แล้วก็ เซต ปลายางครับเซตเป็น เป็นเท็กซัสนะครับแต่ว่า เท็กซัสลิกนี่แหละแต่ว่าเราจะ เน้น เน้นกอนะครับ ตีผ่านปลายางแล้วเราก็กอกอมานะครับ ใช้ตัวเบ็ดแข็งพิเศษ นิดนึงเพราะว่าอุปสรรคค่อนข้างเยอะมาก ปลายางคือตอบโจทย์ครับไม้นี้ ปลายางตอบโจทย์แน่นอน เหยื่ออื่นไม่สามารถตีได้เลย มีแต่ หญ้ากับตอล้วนๆครับ โอเควิธีทำก็ไม่ยากครับ แค่นี้ ตะกั่วเม็ดเดียว เบ็ดหนึ่งอันปลายางหนึ่งตัว อืม โอเค นี่ครับ เหยื่อที่เราใช้วันนี้ ไปลุยกันเลย โอเคครับ ทางเข้าหมายก็จะรกๆนิดนึง อือหือ เอ๊ะ เมื่อกี้มาทางไหนแล้ววะ ทำไมมารอบนี้ไม่มีรูแล้วบัด โอเคช่องนี้ ไป บุก นี่ครับ หมายเราก็จะเป็นแบบนี้แหละ ต่อกับหญ้าล้วนๆโอ้โห โอเคครับ เซตเบรกตึงๆงัดอย่างเดียว โอเคครับ ลุยกันเลยหมายแรก ไม่ต้องตีไกลครับ ปลามันน่าจะอยู่ในดงหญ้าเนี่ยครับ ต้องรอเลาะเดินตีนิดนึง ลองเคาะๆริมๆดูครับ <coughs> ลกๆแบบนี้ ลากผ่านหญ้ามาให้พ้นหญ้าแล้วเราก็ปล่อยจมลงไป แถวแถวโคนนะครับ เนี่ยกัดละ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับโดนเลย ไม้แรกก็โดนเลยครับ ไอ้ไม้สองก็โดนเลยตัวใหญ่ด้วย โอ้ย ตัวใหญ่ครับ โดนเลย นี่อ่ะ นี่โดนแล้วครับ ไม้สอง นี่ครับ ลากผ่านหญ้าแล้วก็มายกยกดูนะครับนี่ เจอปลาแบสไซส์อย่างนี้เลย สาเหตุที่เราต้องใช้คันเวทแข็งๆนะครับก็แบบนี้แหละ ต้องงัดนะครับ เข้าแก้มไป สุดยอด โอ้โอ้โอ้ โอเคครับ สวยงามเลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงครับตัวแรก โอเคครับ ดูกันต่อดิ มีอีกไหม ปลายางปากฉีกครับเราเกี่ยว ไม่ต้องซีเรียสมากครับปลา ปลายาง นี่ ทางไหนก็ได้ แค่มี action ช่วงเราขอเคาะหน่อยก็พอครับหมายลุมๆแบบนี้ เน้นหยอดนะครับเพื่อนๆเน้นหยอด เนี่ย เบรกคือปิดตายไปเลยนะครับงัดอย่างเดียว เน้นจะหยอดเคาะ ปลามันอยู่ในหญ้านี่แหละครับ ตีสวนลมหน่อยนะครับ ลมก็ค่อนข้าง แรงอะแต่ว่า ไม่ใช่อุปสรรคในการตกตรงนี้นะครับเพราะเราตีไม่ต้องไกลเนาะ นี่ นี่เราก็หย่อนไปเรื่อยๆครับ แล้วครับโดนอีกแล้ว หือ โอ้ยโอ้ยใหญ่ วิ่ง เนี่ยเราต้องงัดงัด งัด งัด งัดอย่างเดียว โอ้ย ย่า โดนอีกแล้วครับตัวอย่างใหญ่ ว้าว นี่ นี่ครับเพื่อนๆ หมายอย่างนี้เลยครับ ดงดง เห็นไหมฮะ ตีไปยนยน ขอนิดเดียวครับ ปลายางเราก็เดินหายไปแล้ว โอ้ย ตัวแป้งเลยครับตัวนี้เคยโดนมาด้วยนี่แก้มยังแตกอยู่เลย เคยโดนนะครับหรือไม่ก็โดนอะไรสักอย่าง ตัวโตๆเลยครับตัวนี้ ยังไง ใส่สวยๆกันเลยทีเดียว สวัสดีครับ Fishing ที วี ชา Big Bass โอเคเดี๋ยวต้องเพิ่มขนาดตะกั่วกันนิดนึงครับเพื่อน มันจมน้ำช้านะเม็ดเราเล็กไปครับคลื่นค่อนข้างแรง ไป โอเคครับนี่เราเพิ่มเป็นตะกั่วขนาดใหญ่ ปึ๊บ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ สามสิบแปดปอนด์ แล้วก็ใส่ ปลายางที่ตัวใหญ่กว่าเดิมด้วย นี่ โอเค โอเคครับนี่ ปลายางใหญ่ตะกัวใหญ่ จมเร็วกว่าเดิมเห็นชัดกว่าเดิม ไปลุย โดน โดดข้ามมาเลย โอ้ โอ้ หลุด <laughs> ไหนพี่ลามายืมลองหวดหน่อยดิ เป็นไงลอกใหม่ มา อุ้ยน้ำ
ไม่ขึ้นขึ้นง่ายหรอกรอบหก
แม่งสีโคตรสวย โอ้โหของใหม่มันดีอย่างนี้นี่เอง โอ้ย ทำไงจะงัดปลามา <laughs> สายอย่างนี้ <laughs> สายแม่งโคตรโหด เนี่ยครับรอบ
ปลายางมันเบามันเลยตีไม่ไป
รอบพี่ละ Steel Limited สองพันยี่สิบเอ็ด ใส่กับคัน แอร์ เอท ได้ว่า ตามผิวน้ำดิ
ไม่รอดสายไม่รอดไม่ได้เดียว
ไม่ได้จริงๆเนี่ย ปลากัดนี้อย่างเฮี้ยเลยนะเนี่ย กัดจริงไอ้สัตว์ โอ้โห
อยู่โอ้ยอยู่
โอ้ กัดจริง ได้อยู่ <laughs> โดนโดนจริง <laughs> โดนจริงครับโอ้โห เป็นไงครับ สายฟูโลกี่ปอนด์เนาะ กี่ปอนด์ เบอร์สองบ่
เมื่อก่อนไม่ถึงกี่วัน
โอ้โหสุดยอดท่านผู้ชมเป็นไง <laughs> ดีนะตัวไม่ใหญ่ ปลากัดจริงเฉยเลยนี่เอารอบพิลามาตีเล่นครับสตีทตัวใหม่นะครับล่าสุดเลย สีโคตรสวยครับเพื่อนๆ ใส่กับน็อบริเบ้ จับคู่กับคันแอร์เอท แต่ว่าสายมาผิดงานนิดนึง <laughs> กับหมายเถื่อนๆโอเค เฮ้ยสามกัดจริง กัด โดน
พี่ตีทำไมไม่โดนวะ
โอ้โหตัวใหญ่ ตัวยังใหญ่พี่ละ
พี่ตีตั้งสองสามไม้ไม่โดนที
โอ้โห ตัวยังใหญ่เลย
เบรกเบรกเบรก
เบรกไม่ออกเลย
ตีไปตั้งหลายไม้กัดเลย
โอ้ This is a big man. <laughs> ว้าวตัวโคตรใหญ่ อู้ ยังเป้ง ว้าว Big bass. ว้าว โอเคครับเพื่อนๆก็ได้กันไปสี่ตัววันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับสายเขียวของเราวันนี้เอา น็อปมา ใช้งานนะครับแต่งลอกสีเขียว ก็มาลองตีดูกับไม้ ป่าหญ้าแล้วก็ตอตอนะครับแล้วก็มาแวะตีตรงคลองที่เคยตี ก็ได้ตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งโอเคครับแล้วเจอกัน อี พี หน้ายังไงถ้าได้ความรู้หรือ ชอบถูกใจอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง เธอดิงข่าว fishing ที วี ของเราไว้ด้วยครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับผมไป